เอเธอร์คะ ทำไมเอเธอร์ตอนนี้เอเธอร์ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยล่ะลูก
แล้วมันมีโควิด
เพราะมันมีโควิด
ใช่
แล้วมันมีโควิดเราต้องรักษาตัวยังไงอะลูก
เราไม่โควิดก็สิแม่
ต้องใส่แมสไหมเวลาเราไปไหน
ก็ใส่แม่ดิ
หรอ แล้วเราไปอยู่ที่มันคนเยอะๆได้ไหมคะ
แต่เราที่ เราจะต้องใส่แม่เมียมันมีโควิด
หรอ
ใช่
แล้วเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยได้เหมือนเดิมไหม
ใช่
เราไปเที่ยวได้ไหมคะ
ไม่ได้ บอกว่ามีโควิด
หรอ เราต้องรอให้มันหมดก่อนหรอ
ใช่
แล้วเอเธอร์ได้ไปไหนหรือเปล่า
ไม่ได้ไปไหนเลย
หรอ
ถึงมากเด็ก
อยู่บ้านอย่างเดียว
ใช่ว่า
แล้วถ้าเกิดโควิดหมดแล้วเอเธอร์จะไปเที่ยวไหมคะ
จะไปเที่ยวไหนแม่ด้วย
เอเธอร์อยากไปเที่ยวไหนคะลูก
จะแอบไป เที่ยวที่หนวดสนุกสิ
สวนสนุก
ใช่
ก็ในสวนเราไงที่มีสไลเดอร์อะ ยังไม่สนุกอีกเหรอ
ไม่สนุกอีก
แล้วเธอจะไปเที่ยวสวนสนุกที่ไหนอะลูก
เที่ยวถ่ายรูปไปอ่ะ
ที่ไหนล่ะลูก สวนสนุกหรือสวนสัตว์
ว่าจะ
สวนอะไรกันแน่
สวนสนุกอ่ะเที่ยวไป
อะ หรอ เราเคยไปสวนสนุกด้วยเหรอลูก
ใช่
หรอ แม่จำไม่ได้ เธอจำได้ด้วยเหรอ
ใช่
มันมีอะไรมั่งอะลูกที่เราไป
มันมีอะไรที่แบบนี้
หรอ
ใช่มีอะไรที่แม่เที่ยวที่แล้วมันมีอะไรแบบนี้อ่ะ
อ๋อ มันมีสไลด์ลื่นเหมือนที่เราเล่น
ใช่
เหมือนในสวนไหม อ้าว แล้วเราอยู่ที่สวนไม่ได้เหรอ เราไม่ต้องไปอ่ะ
มีต้นที่ถั่ว
แล้วเธอเบื่อไหมอยู่บ้านอ่ะ
หรือว่าเบื่อสิ
เหรอ เบื่อเหรอลูก
ใช่
เบื่อยังไงอ่ะ เบื่อยังไง
เบื่อพ่อเบื่อเพื่อนเบื่อแม่
เอ้า <laughs> เบื่อแม่เหรอ เธอเบื่อแม่เหรอ
ไม่ใช่เบื่อ
เบื่อ แล้วเบื่ออะไรอ่ะ
อะไรไม่บอกไม่ได้บอกแค่นี้ก็ไม่บอก
เอาบอกหน่อยอยากรู้
ไม่เกี่ยวอะไร
นะ
ครับเนี่ย
<laughs> เบื่ออะไรบอกก่อน
เบีย ไปถวนให้หนู
อ๋อ เบื่ออยากไปสวนสนุก
ได้
ในสวนเนี่ยเธอก็มีของเล่นเพียบเลยนะ
ไหนอ่ะ
อ้าว ก็สไลด์ลื่นที่เธอสไลด์ลื่นลงน้ำไง เธอชอบไหม ชอบไหมคะ
สวนสนุกตัวเราจะถ่ายรูปไปดู ไปดูในสวนสนุก
อ๋อ
เลย
เธออยากขับรถไปดู
สนุกมาก
เหรอ
ใช่
อืม
จะใส่ไปดู
อืม
แต่ตอนหนูไม่อยากไป
เพราะว่าอะไรลูก
เพราะว่ามันมีโทร
อ๋อ
มันน่ากลัวด้วยมันน่ากลัวจะโทรไปด้วย
อ๋อ อ๋อ
หนูอยากไป
อ๋อ รอให้มันหายก่อนเหรอลูก
ใช่
อืม
อยากไปจริง
ไปภูเขาด้วยไหมคะ
ไปภูเขาด้วย ไปภูเขาบ้านเราด้วยแต่หนูไม่อยากไป
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่อยากไป
ใช่
โอเค เดี๋ยวหมดโควิดแม่พาไปโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ
บายบายไม่บาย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 แค่นี้ก็ไม่บายบาย
อ้าว อ้าว แล้วสรุปบ๊ายบายไหม
ไม่
แน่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 อย่าแอบบ๊ายบายนะ <laughs>